ตะกรุดโป่งฟ้าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญต้องบอกว่าเรื่องตะกรุดเนี่ย ต้องยกให้หลวงปู่หงษ์เลยครับ
ครับ
แม้กระทั่งหลวงปู่ทิมอิสริโกยังบอกว่า พระเก่งตะกรุดชื่อหงส์อยู่วัดเพชรบุรีครับ
ครับ
ท่านยังบอกให้ศิษย์มาตามหาเลยนะครับ
ครับ
พระยาพาลีรุ่นแรกหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเป็นเนื้อนวริศนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่า เหรียญเจ็ดรอบ หรือเหรียญแจกทานหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ
ขุนแผนบายน
อืม
เนื้อผงว่านผสมชานหมากนะครับนี่ครับขุนแผนชัยวรมันรุ่นแรกเนื้อผงกุเก่า
อืม
ฝังตะกรุดเงินสามดอกนะครับ
ครับ
นี่ครับตะกรุดเงินสามดอกนี้นะครับนี่ครับหนึ่งหนึ่งสองสาม
ด้านหลังใช่ป่ะ ครับ
พระขุนแผนชัยวรมันรุ่นแรก
ครับ
เนื้อชานหมาก ลูกอมที่สามารถใช้แทนพี่กุมารได้นะครับ
อืม
เขาเรียกว่าลูกอมรวยมหาเศรษฐี
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสอนอพระเครื่องพบกันใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมพระเครื่องยอดนิยมของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ที่ร้านแจ็คเสมานะครับ ซึ่งวันนี้ทางร้านแจ็คเสมาก็จะนำรุ่นไหนมาให้เราชมนะครับ แล้วก็มีเปิดให้บูชาด้วยนะครับ ไปชมพร้อมกับผมนะครับ ว่าวันนี้แจ็คจะนำชุดไหนมาให้เราชมกันนะครับ
นี่เลยครับ ตะกรุดโป่งฟ้าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเป็นเนื้อนวริศครับ
อ๋อครับ
อ่าเป็นรุ่นโป่งฟ้านะครับนี่ครับเป็นรุ่นโป่งฟ้า
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องตะกรุดเนี่ย ต้องยกให้หลวงปู่หงษ์เลยครับ
ครับ
แม้กระทั่งหลวงปู่ทิมอิสริโกยังบอกว่า อ่าพระเก่งตะกรุดชื่อหงส์อยู่วัดเพชรบุรีครับ
ครับ
ท่านยังบอกให้ศิษย์มาตามหาเลยนะครับ
ครับ
เนื้อนวริศก็จะต่อโค้ดหงแล้วก็ตอกหมายเลขนะครับนี่ครับโค้ดหงบริเวณนี้
อ๋อ อ๋อ
นี่ครับ นี่ครับโค้ดหงแล้วก็หมายเลข
ครับ
หมายเลขนี้ผมจำไม่ได้นะครับ ขออนุญาตหน่อยนะครับ
อ๋อมีตอกเลขด้วยเหรอ
หมายเลขสี่เจ็ดหกนะครับ
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหกนะครับนี่ครับ
ครับ
มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับ
อืม
เดิมๆพร้อมกล่องมีโค้ดมีเลขเล่นง่ายครับนี่ครับทางร้านออกให้บูชาเพียง
ครับ
แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
ตะกรุดหลวงปู่นี่ไม่ธรรมดานะครับต้องบอกเลยครับสุดยอดจริงๆครับ
ครับ ครับ
รายการต่อไปครับ นี่เลยครับ พระยาพาลีรุ่นแรกหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเป็นเนื้อนวริศนะครับ
ครับ
รุ่น ฉลองมงคลแปดสิบสี่ปีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
อือฮึ ครับ
เนื้อนวริศนี่สร้างน้อยหายากนะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญนี้ประสบการณ์เยอะมากครับ
อืม
พระยาพาลีผู้ชนะเนี่ย รบยังไงก็ชนะ
ครับ
ใครมีไว้บูชาก็เหมาะสำหรับการปกครองคนปกครองคนที่มีลูกน้องเยอะๆนะครับนี่ครับ
ผมก็บูชาติดกายเหมือนกัน
ลักษณะเด่นของเขาก็คือมีความปราดเปรียวว่องไวฉลาด
อืม ครับ
นี่ครับก็จะต่อโค้ดตอกเลขนะครับนี่ครับตอกเป็นตัวนะนะครับ
อืม ครับ
ต้านได้ฐานก็อุดด้วยผงพุทธคุณนะครับ
ครับ
องค์นี้นี่หมายเลข สามแปดเก้านะครับสามแปดเก้านี่ครับ
โอ้เลขสวย
วันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกันหนึ่งองค์นะครับ
ครับ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปนี้ครับ ขุนแผนชัยวรมันรุ่นแรกเนื้อผงกุเก่า
อืม
ฝังตะกรุดเงินสามดอกนะครับ
ครับ
นี่ครับตะกรุดเงินสามดอกนี้นะครับนี่ครับหนึ่ง
ด้านหลังใช่ป่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ครับ
เป็นรุ่นฉลองมงคลแปดสิบสี่ปีนะครับจำนวนการสร้างน้อยนะครับนี่ครับหายากแล้วครับ
อืม อืม
องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปนี่เลยครับ เขาเรียกว่าเหรียญเจ็ดรอบ หรือเหรียญแจกทานหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แจกในงานวันเกิดหลวงปู่นะครับห้ามีนาสองพันห้าร้อยสี่
ครับ
เป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่ครับ
อืม
ก็จะต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับนี่ครับ
อืมอืม
นี่ครับ
ครับ
องค์นี้สวยมากนะครับเจตนาการสร้างดีคือสร้างเพื่อแจก
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
องค์ต่อไปครับนี่เลยครับ ขุนแผนบายน
อืม
เนื้อผงว่านผสมชานหมากนะครับนี่ครับงดงามมากครับอ่าเป็นรุ่นฉลองเป็นรุ่นสมโภชพระปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับนี่ครับ
ครับ
นี่ครับ จำนวนการสร้างน้อยนะครับประมาณ
อืม
หนึ่งพัน องค์ครับ
ครับ
องค์นี้สวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้เลยครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเจ้าสัวบายนนะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่หงนะครับ
อืม
วันนี้มีมาแบ่งด้วยกันหนึ่งองค์นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง สามพัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ต่อไปครับนี่เลยครับ ลูกอมรวย ลูกอมที่สามารถใช้แทนพี่กุมารได้นะครับ
อืม
เขาเรียกว่าลูกอมรวยมหาเศรษฐี
ครับ
เป็นเนื้อผงดินรวยนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองจำนวนการสร้างก็น้อยนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะ
ครับ อืม
สองพัน หรือ สามพัน ลูกนี่นะครับ
ครับ
กดด้วยโค้ดณเมตินะครับนี่ครับโค้ดณเมตินี่ครับ
อ๋อ ครับ
เป็นเนื้อผงดินรวยนะครับนี่ครับ
อือฮึ
นี่ครับ น่าบูชามากครับ
อืม
หลวงปู่บอกว่าลูกอมเนี่ยต่อไปอ่ะลูกละหมื่นก็จะไม่มีคนขายนะครับ
ครับ
เนื่องจากบอกว่าหลวงปู่ท่านบอกว่าเขาเอาไปใช้แล้วดีช่วยชีวิตเขาได้ลูกละหมื่นเขาก็ไม่ขาย
อืมครับ ครับ
แม้กระทั่งตัวผมเองยังใช้ติดตัวเลยครับนี่ครับ
นี่นะ
ลูกอมรวยครับ
อ่า ครับ
สามารถใช้แทนพี่กุมารได้ครับขอได้ไหว้รับครับ
อืม ครับ
ที่สำคัญถ้าอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
ครับ
สามารถอมเข้าปากอำพรางศัตรูได้ครับศัตรูมองไม่เห็นครับ
ครับ
นี่ครับวันนี้ผมมีมาแบ่งแบบเลี่ยมนะครับนี่ครับสามลูก
อ่า ครับ
แบบไม่เลี่ยมมีด้วยกันสองลูกครับ
ครับ
แบบเลี่ยมเนี่ยผมออกให้บูชาลูกละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ครับ
แบบไม่เลี่ยมนี่ผมออกให้บูชาลูกละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีลูกอมปฐวีธาตุรุ่นแรกนะครับนี่ครับ รุ่นแรกเนื้อก็จะแยกกันตรงเนื้อนะครับนี่ครับ
อ๋อสีนะ
สีจะแตกต่างกันครับ
ออก
ถ้ารุ่นแรกก็จะกดกดโค้ดหน้าเมติเหมือนกันนะครับนี่ครับ
ออกแนว เหลืองเหลืองส้มๆนะ
เหลืองๆครับ อ่ารุ่นรวยนี่เนื้อจะออกนวลๆ
อืม
ส่วนรุ่นแรกเนื้อจะออกออกส้มๆครับนี่ครับเป็นเนื้อปฐวีธาตุนะครับ
ครับอืม ครับ
อ่าผมออกให้บูชาเพียงลูกละ สองพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่ครับวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งลูกนะครับ
อืม ครับ อืม
ส่วนลูกอมรวยนี้ก็แจ้งราคาไปแล้วนะครับ
ครับ
ไม่เลี่ยม สองพันห้าร้อย แบบเลี่ยมสองพันเก้าร้อย
ครับ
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 รายการต่อไปครับยังอยู่ที่ขุนแผนครับนี่ครับ พระขุนแผนชัยวรมันรุ่นแรก
ครับ
เนื้อชานหมาก รุ่นฉลองมงคลแปดสิบสี่จำนวนการสร้างถ้าจำไม่ผิด หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับ
ครับ
องค์นี้ก็สวยเดิม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันครูอย่างนี้เลยครับถือว่าเป็นขุนแผนยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยนะครับนี่ครับ
อืม ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง สามพัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ ถ้าท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ช่อง Sornor Channel ต้องการ โทรมาคุยก่อนมีเบอร์โทรไหมครับ
สายด่วนนะครับโทรมาที่
ครับ
ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า
ครับ
ไอ ดี Line ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า
ครับ
ท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลหรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
ครับ
สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้นสาม ปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ
ครับ
ร้านผมเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง ห้าโมงเย็นครับ
ครับ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดราชการครับ
ครับ
ยกเว้นเฉพาะวันอาทิตย์อาจจะไปทำบุญต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
ต้องเสริมบุญนะครับ
ครับ นี่แหละครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทาง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับก็จะมีเกี่ยวกับพระเครื่องและเครื่องราง ของขลังของพระเกจิมาให้ชมและศึกษานะครับแล้วก็ มีเส้นทางเปิดให้บูชาด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ วันนี้ทางช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ